สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจซูมระยองครับผม วันนี้ช่วย นี่ครับ เจ้าของกุญแจ ซื้อเสื้อผ้าได้เสื้อผ้าครับ แต่ทำกุญแจตกท่อน้ำนี่ครับกำลังจะล้วงครับผม ท่อเหม็นๆนี่แหละครับ 012 วันนี้มาช่วยพี่เขาหน่อยทำกุญแจตกท่อครับ ที่ตลาดนัด CK Plaza ครับผมนะครับ ดูน้ำเน่าไหมครับ จะล้วงแล้วครับ จะล้วงแล้วกำลังจะล้วง <laughs> นะครับ แฟนเพจซูมระยองติดตามครับผม ช่วยเจ๊เขาหน่อย ช่วยพี่ช่วยน้องเขาหน่อยทำกุญแจตกท่อครับเอาหนูถือให้พี่หน่อยถือนะถือถ่ายนะถืออย่าสั่นนะจ๊ะวางของก่อนอย่าสั่นนะดูครับ เดี๋ยวล้วงก่อนแป๊บนึงโอ้ยเนาะถุงมือก็ได้ถุงมือทำไมมันมีแต่ถุงดีๆโอ้นะครับว้า
ขาดหมดเลย
ตายแล้ว
อันนี้เราเกี่ยวดูไหมมองไม่เห็นนะเห็นแต่เกี่ยวได้
ตัดสินใจนะล้วงก็ล้วงหนูเดินไปถ่ายข้างหน้าเลย
เข้ามาข้างใน
มีพวงกุญแจไหม
มันเป็นพวงอยู่ค่ะ
เป็นพวงอยู่ใช่ไหม
เป็นพวงน่าจะเกี่ยวได้อยู่นะ
หาไม่เห็น
ถ้าเป็นช่อง
รูนี้นะ
ใช่ค่ะ
ถ้าช่องนี้ล้วงได้อยู่
อื้อหือติดข้อ
ใหญ่นะ
ป้าก็ไม่รู้ทำป้าก็รู้ทำกับเครื่องป้านี่ไหนล่ะไปไหนล่ะตั้ง
ว่า
มาทำอันนี้ลูกค้าหน่อยลูกค้าแต่อยู่ไหนมองตั้งนาน
พี่มันไม่ลึกใช่ไหมเดี๋ยวมันจะลงก็ได้ มันไม่ลึกใช่ไหมคะ
มือมันจะติดนี่ไง
มือหนูมันไม่ติดมือหนูมันสั้น
เอาตัวนี้ออกก่อน
แกล่วงลูก
แต่มอไซค์
อีนางเรียกของอยู่มันเลยล่วงตับ
โอ้โหอีพ่ออีแม่
อันนี้มัน
ระวังแขนเจ้าอันนี้เด้อเอาอันนี้ผู้ไพ่เอ้ยแขนเจ้าที่ลอกได้
ตรงนี้เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
อย่าหลอกผมนะ
ไม่หลอกค่ะ
เอามือไปล้างให้ผมด้วยนะเหม็นๆเนี่ย มีคนเข้ามาดูเยอะไหม
เยอะค่ะ
บอกด้วยบอกด้วยอะไรคืออะไร บอกหนูทำกุญแจตกบอกงี้ พลาดด้วย
คัดลอกอะไรขีดอะไรอยู่ ตามสิ
พวงแบบไหนวะ
อันนี้
มีการ์ตูนด้วยไหม
มันเป็นกรอบไอ้นี่
ใช่แล้วหนูตกตรงนี้เหรอ
ใช่ค่ะ มันตกช่วงนี้แหละ
มีแต่อะไรก็ไม่รู้
แกรถโอ้ยตายหอดว่าหอดนั่นหรือคือว่าน่ะ
หอดดูกันไม่เห็น
หอดอยู่ยังทราบว่าถึง
นี่ยังกับบุรุ ตรงนี้แน่นะไม่ใช่รูนี้นะ
ใช่ค่ะตรงนี้
เป็นพวงแบบไหนนะ
มันเป็นมีกรอบ
โอ้ยปิดบังอยู่เห็นยังเลยเนี่ย เจอเจอ ฝั่งนี้หรือเปล่าวะ
มันถือขอบมันกระเด็นว่า
ตอนที่เราใช่ไหมอยู่ตรงนี้
ระวังในกระเป๋าหล่นไปด้วย
เงี้ยดีซะ
หาไม่เล็กตัวเชือกอย่าง
เป็นพวงกุญแจเหรอ
ใช่ค่ะ
เป็นพวง
พวงหรือว่าเป็นดอก
เป็นดอกกุญแจอะค่ะ แล้วมันมีไอ้นี่ด้วยอ่ะ
มีพวงนิดนึง
ใช่ค่ะ
ดอกเดียวเนาะ
จ้ะดอกเดียว
ดอกใหญ่ไหม
เป็นกุญแจรถนี่อย่าง
รถอะไร
รถมอเตอร์ไซค์ค่ะ
รถมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ก็ถือว่านั่นคนไหนแต่ว่ารถไม้ก็สิใหญ่เติบอยู่
นี่ไม่มี นี่ไม่มี
ใช่ค่ะ
โอ้ อะไรเนี่ย ตกตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตรงอย่างนี้เลยนะ
จ้า
จะไปไหนวะ
เจรถเหรอ เจรถ เจอแม่เหล็กมา
ใหญ่เว้ย
พอดีเป๊ะตรงนั้น
ลงแม่นจริงๆ
ขอ ต้องอยู่แล้วเนี่ย ถึงว่า แขนสั้นเลย
<laughs>
ถึงอ่ะ
ดูใหม่นี่
ในผ้ากันเปื้อนมี <laughs> หล่นลงไปอีกเด้อ
ไม่ถ้ามันมีพวงมันจะหาง่าย
เจอดอกเดียวเหรอ
เริ่มมีพวงนิดนึงว่ะ
ก้อนหิน
แม่เหล็ก
มีแฉลงไหมป๋า
ไม่มีเอามอเตอร์ไซค์มา
ติดหัวไหล่ มันลงไม่สุดไงสุดแค่ปลายมือมันสาวไม่ได้ เนี่ยถ้าตกตรงนี้ก็จะอยู่ตรงนี้แหละ แต่ทีนี้ว่า เหล็กตัวนี้ค้ำหัวไหล่อยู่
ยกขึ้นเลย
ได้
เรียกเลยเรียกกำลังมาเลย
เดี๋ยว
แรง
บอกขอแฉลงนี่
กู้ภัยตองหนึ่ง กู้ภัยตองหนึ่ง ไม่มีแม่เหล็กอะไรเปล่าที่ศูนย์อ่ะพอดีแฉลงมีไหมแฉลงอ่ะ
แฉลงแฉลงขอแฉลง
ให้ใครเอาแฉลงไหมหน่อยที่ตลาดซีเคเนี่ยพอดีกุญแจก็หล่นมาในท่อ
ตกเหม็นใช่ปะ
เอาไปอะไรนะ หัวสี่เข้าไป หัวสี่
งูจะกัดแขนกูเหรอ
อะไร เอา891 8 นาที 2:25 รับบาดเจ็บเวลานี้167แล้วตกลงกันได้ไหมต้องการเจ้าที่หรือไม่
ฝั่งนี้ไม่มีมา
มีกุญแจดอกเดียวเลยเหรอไม่มีอะไรเลยเหรอ
เข้าระบบไปแจ้งเจ้าที่วสี แต่สมัครใกล้เคียงตลาด ซีเกเรน โอจะช่วยเหลือรถประชาช่วยเหลือประชาชนกุญแจตกร่องน้ำเป็นท่อน้ำไปเลย
ขอแฉลงหน่อยขอแฉลง
สาสมัครท่านใดมีความสามารถขอไว้เจียช่วยเหลือประชาชนได้เป็นเราแจ้งกุญแจตกไปในร่องน้ำเป็นท่อน้ำ
กู้ภัยมีแฉลงเปล่ามันต้องงัดขึ้นน่ะ ไม่งั้นมันไม่ได้
แสดง เขาหนึ่งมีอยู่ใกล้เคียงคนงานอ่ะ ไปยืมเขาได้เลย แล้วไม่ต้องวิ่งรถเราที่รถอุปกรณ์อ่ะ
ทราบ
4858
เห็นแล้วมาไม่ได้แล้ว
มันต้องไปเอาโน่น ไม่มีใครเอามาให้เลยเหรอ
ใครจะมาให้ รถหล่นมาด้วย
เนี่ยรถมอเตอร์ไซค์ผมอยู่เนี่ยป่ะ
นะแกอยู่ไหน
ตกอีกซะ ครับผม มุดท่อก่อนครับมุดท่อก่อน ฝากกดเป็นกำลังใจด้วยครับผมเข้ามาแล้วก็
อะไรตกท่อ
งู
อะไรนะ เอาดี
งูตกท่อ
งูตกท่อเอา
อะไรอ่ะ
กุญแจ กุญแจตกท่อ
เฮ้ยคิดว่างู
งู
เอ้ยกินก่อนวันนั้นช่วยเขาได้ดิ ไม่ช่วยเถอะช่วยอะไรมันไม่มีอะไรให้ช่วย
ท่อแป๊บใส่เมื่อกี้ไหนไอ้ผ้าเหลืองไอ้นั่น ท่อน้ำ นู่นฝั่งนู้น
ไปเร็วเนี่ย
ถอยถอยถอยอย่าเล่นเอามา ไปที่อื่นเร็ว ปะโถ
งูสองพ่อ
ตีซะ
มันไหลหรือเปล่าเพราะว่ามันไหลแล้วดูทุกช่องที่น้ำไหลไป
เราไม่รู้ว่ามันจะกระเด็นไปทางไหนอะเนาะ น้ำก็ไม่ไหล โอ้ยนี่มันไหล มีแต่ก้อนหิน
เติมหน่อย ผมไปที่นู่นเหรอ
มือติดหรือเปล่ามือติดตัดมือเลยเนี่ย จะไม่ขึ้นได้ง่ายๆหัวไหล่ติดหัวไหล่ เดี๋ยวป่ะ
อะไรเนี่ย
โอ้ยมีแต่เหล็ก ติดหัวไหล่
เดี๋ยวก่อน
ไม่เดี๋ยวไปเอาแฉลงอยู่ เอาแฉลงงัดแป๊บนึง
ถลอกหมดแล้ว
ถ้าแฉลงงัดขึ้นมันออกได้ ครับผม ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้012มาช่วยพี่เขาทำกุญแจตกท่อน้ำ เหม็น เหม็นมากครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม เหม็นมากๆ พ่อค้าก็ไม่มีเหล็กอะไรแข็งเลยเหรอ
แข็งๆแบบนี้น่าจะมันกับว่าปูนก็ได้
เหล็กใหญ่ไม่มีเลยเหรอ เหรอ กุญแจ
บ้าน
กุญแจรถ โอ้กุญแจบ้านไม่หาหัวมันเลย
เห็นมองเห็นไหม
มันล้วงไม่ถึงมันติด
เปิดเลยเปิดตาหนึ่ง
รอแฉลงอยู่ครับรอแฉลงแป๊บ โอ้ยงานบ่ได้มันสิหักของเจ้า มันสิหักมันสิหัก มันบางโพด ครับ พอดีพี่เขามาตลาดครับ พี่ผู้หญิงมาตลาดแล้ว ฟักตังแต่กุญแจร่วงครับผม ได้กางเกงแต่ลืมกุญแจทิ้งกุญแจครับ ตกลงไปในน้ำนี่ครับผม วิ่งไปหาที่ร้าน กุญแจน้องอิงฟ้าซีเคพาซ่า012ครับ วันนี้มาทำให้ฟรีครับผม ไม่ได้คิดตังค์ครับทำให้ฟรี ไม่อยากให้เสียตังค์เยอะครับ เดี๋ยวตอนนี้รอแฉลงก่อน
พี่หนูไปปั๊มอีกดอกนึงอยู่ดี
ไอ้ตอนนั้นว่ากันทีหลัง
เอากับข้าวอะ อะไร กับข้าวไว้ตรงนู้นน่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณแฟนเพจซุมระยองทุกท่านนะครับเข้ามาติดตามแล้วนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
เอาค้อนทุบนะ
เป็นกำลังใจให้ด้วยช่วยพี่เขา นะครับ
ค้อนทุบข้างๆนี้ได้ไหม
ข้างไหนปะ มาจะโดนคือบอกมาก่อน ทุบแม่งจะเลยแม่งจะเลยนี่ นี่นี่ นี่
ฝั่งนี้ฝั่งนั้น
มากินเลย โอ้เล็กหลายบัว
เป็นเหล็กเนี่ย
เออ
ไม่รู้เลย ก็แน่นอน
เอาอะไรมาปิดเด้อระวังคนเดินตกเด้อ ครับ
หล่นอยู่แล้วล่ะ
วานไปหาจระเข้วันนี้มาหากุญแจ โอ้ย
ที่ไหนเมื่อวาน
วานขึ้นปากแค่ วานไปหาจระเข้ครับวันนี้มาหากุญแจ
แล้ววันนี้ถูกหวยแน่
สาธุ
ถึงแล้วแม่เนี่ยถึงแน่จะถึงเนาะ
ผมกลัวมันจะไม่ตกตรงนี้เลยดิ
ตรงนี้เหรอ ดูนี้เลย
ไม่กระเด็นเนาะเห็นหล่นตรงนี้เลยเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่าหนูล้วงก็จะเอาตังค์แล้วไอ้กุญแจมันหล่นลงไปอ่ะ
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ได้แล้ว
เจอแล้วครับ เรียบร้อยครับผม เจอกุญแจแล้ว นะครับ
ขอบคุณมากมากเลยค่ะ
ครับผม
พี่ได้รู้ไปป้าพี่น้อง
เจอแล้วครับ
ได้แล้ว
เรียบร้อยครับผม พี่เอาอะไรมาปิดหน่อยเดี๋ยวเด็กเดินร่วง ครับผม เรียบร้อยครับเป็นกุญแจเวฟ100
สกูปี้ค่ะ
เฮ้ยกุญแจสกูปปี้ครับซื้อหวยเลย ทะเบียนอะไรวะเนี่ย
2023ค่ะทะเบียนรถ
2023นะครับทะเบียนรถแฟนเพจซูมระยองซื้อเลยนะครับ นี่ครับเจอแล้ว
งวดนี้แน่นอนเลย
โอ้มุดน้ำไปหมดเลยครับ
พี่ถลอกหมดแล้ว
ไปหมดแล้วครับ เมียด่าเนี่ยว่ากูไปหากิ๊กมาเนี่ยอะไรวันนี้ นี่ไง2023 3กไก่รอเรือ2023ครับผม งวดนี้ครับ อย่างงมงายนะครับผมบอกเฉยๆเพราะผมมุดเมื่อวานนี้ไปหาจระเข้วันนี้มามุดหากุญแจให้ลูกค้าให้พี่ๆเขามาเที่ยวตลาดนัดครับผมขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับผม แน่พ่อค้าลอตเตอรี่ก็มีพอดี นี่ครับเอาให้พี่เขาเลย รับมอบครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับนะฮะ กดติดตามซูมระยองไว้ครับ กดติดตามซูมระยองไว้
พี่หนูตามพี่อยู่นะ
นะขอบคุณครับนะครับ มีปัญหาอะไร เรียกใช้ได้ครับผมซูมระยอง ขอบคุณแฟนเพจซูมระยองทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณแฟนเพจซูมระยองทุกท่านให้กำลังใจและส่งดาวขอบคุณครับพี่ตองกุลที่ส่งดาวให้50ดวงนะครับตอนนี้เจอแล้วโอ้โห ดูครับน้ำคำนะครับ นู่น ในบ่อนี้เลย ผมร้านน้องอิงฟ้าร้านปั๊มกุญแจน้องอิงฟ้าซีเคพลาซ่ารายงาน ขอบคุณครับสวัสดีครับเดี๋ยวไปล้างตัวก่อน โห สุดยอด ที่หลังหาแม่เหล็กไว้ดูดด้วยหาไม่ทันครับผมหาไม่ทันขอบคุณครับคุณสมพงศ์ขอบคุณครับ แหวบเอาโชว์กุญแจให้หน่อย เจ้าขอบคุณครับ